สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูชนค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะจะพาเด็กๆมารู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ A B C ค่ะ พร้อมนะคะที่จะไปรู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ
ค่ะ พร้อมนะคะเด็กๆ มารู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้จะมาเรียนรู้พยัญชนะ A B C พร้อมนะคะเด็กๆ A A N มด เห็นไหมคะเด็กๆ A N มด เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ B B B bird นก B bird นก เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ C C C cat แมว เก่งมากเลยค่ะ ทวนอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ A A A N มด B B B bird นก C C C cat แมว เก่งมากค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้รู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูชนนะคะก็ฝากเด็กๆนะคะ ทบทวนคลิปวิดีโอนะคะ ทุกๆคลิปเลยนะคะ ที่คุณครูชนได้ส่งไปให้นะคะ อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ ในวันนี้คุณครูชนนะคะ ก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ